เมื่อเร็วๆนี้นางสาวสุมนเนตรกิจเจริญนายกสมาคมไทยท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และผจญภัยลงนามบันทึกข้อตกลงกับนายจรรัตนเวโรจน์นายกสมาคมเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้เท่าทันดิจิทัลเทคโนโลยีในโครงการการขับเคลื่อนการตลาดการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ด้วยสุนทรีนุรักษ์และดิจิทัลเทคโนโลยี
สิ่งหนึ่งที่เรามองว่าตอนนี้ที่ที่ต้องทำก็คือเรื่องของ sustainability sustainability แบบไหนที่เรามารวมกันแล้วเราสามารถทำได้นะครับ ก็จะมี สาม ส่วนด้วยกันนะ sustainability ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง เรื่องของหลักเนื้อหาหลักสูตรและความรู้นะครับด้านเทคโนโลยีที่เราเป็นคนคนที่มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว รวมไปถึงนวัตกรรมอย่างเช่นที่เรามีก็คือหูฟัง Sounds of Earth ของเราที่เราใช้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการที่จะทำกิจกรรมโดยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ซึ่งทั้งสองหน่วยงานพร้อมที่จะร่วมมือกันดำเนินงานขับเคลื่อนการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนบูรณาการระหว่างแนวคิดการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์แนวคิดสุนทรีนุรักษ์และแนวคิดการรู้เท่าทันดิจิทัลเทคโนโลยียกระดับการท่องเที่ยวในรูปแบบเสียงดนตรีที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมการจัดงานอีเวนต์ต่างๆและการผลิตสื่อส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบ Music Marketing